สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าชื่นชมนะครับ ศิลปินเพิ่นให้กำลังใจซึ่งกันและกัน น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ได้วิดีโอคอลหาน้องเพลงพิมลดา ซึ่งมีอาการเป็นไข้บ่สบายนะครับพี่น้อง ก็ให้กำลังใจกันและกันสองศิลปินกำลังมาแรงในเวลานี้ หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นวิดีโอคอลถามอาการน้องเพลงเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็มาโพสต์ลง เฟซบุ๊กส่วนตัวของเพิ่นนะครับกำลังใจเต้าเพลงนะคะ หายไวๆคนเก่ง และน้องเพลงเองเพิ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์นี้ของน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณค่าเช่นกันเด้อจ้า ก็ได้มี เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์นี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเช่นกันนะครับ เพิ่นก็ได้ว่าผูกพันฉันเพื่อนรักลูกสาวทั้งสอง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปตลอดลูกสาว มิตรภาพที่ดีเสมอ รักลูกสาวที่สุด นี่แหละคือมิตรภาพตัวจริง รักหนูสองคนมากลูก ขอให้หนูสองคนปังๆนะคะ มาฟังอีกจักคอมเมนต์ครับพี่น้อง คอมเมนต์นี้เพิ่นก็ว่า เพื่อนที่ห่วงใยเพื่อนเสมอ มิตรภาพที่ดีตลอดจ้า ทั้งคู่เก่งและน่ารักมากค่ะ
แม่นค่ะ เป็นไข้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คือกันเด้อ ยังก็จ้า แม่ค่ะจักหน่อยค่ะจักหน่อยก็สิแล้ว จ้า คือกันเด้อ คือกันเด้อค่ะ